นี่มันเป็นแม่แม่ม่านน่ะสิออกมือ
แม่มานี่พี่น้องครับนี่สีออกแล้วนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มือนี่ละ ครับ ครับเสือเงื้องหางเลยนะมันจะ
เงื้องหางแล้ว
จะถือลูกตัวแม่ตัวผู้
สีออกค่าสนามเลยนี่ <laughs> เปิดไว้แปดสิบห้า
ครับแปดสิบห้า
ลูกจักโตแล้ว
ลูกสามตัวครับตัวสามตัวในท้องนี่ลูกตัวแรกมันน่ะ
แต่นี่ลูกแรก
ครับโอ้ลูกตัวสองมัน
อ๋ออันนี้ลูกตัวสอง
ครับ
อ่าสวัสดีครับผู้ชมที่เคารพรักขออนุญาตเอิ้นพี่น้องคือเก่านะครับที่ได้มีความอบอุ่นเป็นกันเอง ครับพี่น้องครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการควายไทยสร้างรายได้ของช่องเก่าชนะจนพาพี่พาน้องมาอยู่ตลาดนัดบ้านชาดตำบลเมืองพลอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับก่อนที่สิเข้าสู่เนื้อหาบรรยากาศมื้อนี้ครับก็ขอขอบคุณไปยังท่านอาจารย์วันเพ็ญและทีมบริหารงานตลาดแห่งนี้นะครับเนาะที่อนุเคราะห์สถานที่ให้เก้าชนะจนได้ถ่ายทำคลิปดีๆให้พี่น้องได้รับชมเพื่อเป็นการสร้างรายได้ ครับพี่น้องครับโอกาสนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับเนาะไปถึงพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดบ่ว่าสิไกลหรือไกลครับหากมีโอกาสแวะมาทางผ่านมาทางนี้ก็เชิญชวนนะครับได้แวะเข้าเยี่ยมชมตลาดครับทุกวันเสาร์เปิดตั้งแต่เช้ามืดนะครับได้เป็นต้นไปครับผม
ครับพี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลากสิพาพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศเนาะครับเนาะกสิขอทิ้งท้ายคลิปไว้ณตอนนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
นี่นะครับ พ่อสวัสดีครับ
ครับ
ครับขออนุญาตถามซื้อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เพื่อพี่น้อง
เบอร์โทรศัพท์กับศูนย์แปดหกครับ สองสี่สองสามสองสองสาม
ครับผมพ่ออย่างเนาะ
พอสมบัติครับ
สมบัติจากไป
จากเจตุ
จตุครับร้อยเอ็ดเนาะ
ครับ ครับ
ครับผมอ่าเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้มันเป็นแม่แม่ม่านน่ะสิออกมือ
แม่มานี่พี่น้องครับนี่สีออกแล้วนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
มือนี่ละ ครับ ครับเสือเงื้องหางเลยนะมันจะ
เงื้องหางแล้ว
จะถือลูกตัวแม่ตัวผู้
สีออกค่าสนามเลยนี่ <laughs> เปิดไว้แปดสิบห้า
ครับแปดสิบห้า
ลูกจักโตแล้ว
ลูกสามตัวครับตัวสามตัวในท้องนี่ลูกตัวแรกมันน่ะ
แต่นี่ลูกแรก
ครับโอ้ลูกตัวสองมัน
อ๋ออันนี้ลูกตัวสอง
ครับ
อ่านี่เดี๋ยวเราค่อยเบิ่งนะครับได้ลูกตัวสอง
ครับลูกตัวสองนี่เสียวหาหมื่นหา
บ่เลี้ยงแม่นี่ตอนนี้สีออกลูกแล้วนี่
ครับเออ
พี่น้องสิทันบ่น้อนี่เนาะ
เออท่านบ่น้อเงื้องหางเนาะ
อ่าเงื้องหางขึ้นแล้วนี่สิได้กินน่อง
สูงร้อยสามสิบเก้า
พวกน่ะเบิ่งนมครับพี่น้อง
สูงร้อยสามสิบเก้า
นี่นี่สีออกมาแล้วนี่
ลูกครับ
เงื้องหางแล้ว
ครับ
ร้อยสามสิบเก้า
ครับ
สูงร้อยสามสิบเก้าลูกสามพี่น้องนี่ท้องที่ออกแล้วเมืองนมนมลงนมนี่มาแล้วอ่าเงื้องแล้ว
ไง สวกพวกนี้ละเงื้องหางหรอกแต่สิแต่
คาดว่าสิออกมื้อนี้นี่เบิ่ง
แต่สิได้ตัวเมียตัวผู้
เบิ่งท้ายลุดลงมาแล้วผลพี่น้อง อ่ะ
ผู้อยากได้ก็ซื้อไปเสี่ยงเอา
มาลุ้นว่าตัวแม่ตัวผู้ ร้อยสามแปดสามเก้าราคาแปดสิบห้าครับพี่น้อง ลูกสามอ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนี่ที่ลูกเขาครับ
นี่
อ่านี่ลูก นี่ลูกสาว
ตัวนี้หาหาครับ
ลูกลูกสาวหาสิบห้า
ครับลูกสาวหาสิบหาขันเอาน้ำกันนี่แสน
อ่านี่ครับนี่
แสนสาม
อ้าวการเอาแม่ลูกถามหัวใจนี่แสนสาม
แสน ครับเอาแสนสาม
อ่าพร้อมที่สิกินน่องทันที
ความที่ออกมื่อนี้ได้สามตัวไม่ได้ซื้อสองตัวได้สามน่ะ
อ่าเดี๋ยวสิฟ้าวลงคลิปให้พี่น้องนะครับด้วยในคลิปนี้อาจจะเป็นคลิป
ครับครับครับ อ่า
คลิปแรกให้พี่น้องได้ทันราคา
ครับ
ตัวนี้หาสิบห้านี่ก็งามเลยเนาะสี
ครับ
อืมอ่ะฝากติดต่อมาด้วยครับพี่น้อง
ครับครับ
อ่ะขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ
เอาพญาดิคนโกแค่นดง
อ่าพ่อใหญ่ลิคนโก้แค้นดง
อืม ครับผม
อ่า เบอร์โทรครับ
เอาเบอร์โทรศูนย์เก้าสามเจ็ดหกสองหกหนึ่งสามศูนย์
ครับผม
ติดต่อได้เสมอเลย
อ่าครับมือนี้มีอย่างนำเสนอพี่น้องเนี่ยพ่อ
มีมีควายสามตัวนี่
ควายสามตัวนี่
มีแต่ มีแต่แม่หมดเลย
สามตัวไหนสามตัวห้าหมื่นบ่ให้เท่าไหร่
สามตัวว่า แสนสี่พุ่นแล้วอืม
<laughs> อ่าครับเว้าเล่นนะครับเด้อขออนุญาตเว้าเล่น
เบิ้ง แม่สาวก็งามนี่เบิ้งถ่ายมันนี่ อืม
เอาเท่าไหร่ตัวแรกเนี่ย
ตัวแรกว่าสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ตัวนั้นว่าหกสิบแปด
ตัวนั้นว่าหกสิบแปดตัวเดียวนั่นบ่แม่ลูก
ครับแม่ลูก แม่ลูกนี่นี่นี่ลูกมันตัวนี้
เอาเป็นว่าตัวนี้นี่แม่นี่นี่สี่สิบห้า
แม่นี่ว่าสี่สิบห้านี่
ท่วงไปแล้วนี่สี่สิบห้านี่
แม่สาวนี่
แม่สาวอยู่
พี่มันนี่พี่พี่นี่ละแม่มันนี่ อืม
ถามตัวนี้แม่ลูกกัน
แม่ลูกมันหมด
อ่าเอาบัดนี้มาเมืองโคมแม่ลูกนี่
อืม นี่แหละ
เท่าไรก็นี่
นี่แหละแม่มันนี่
อันนี้เท่าไหร่โคมนี่
คมนี่ว่าหกสิบแปดนี่นั่นลูกมัน
หกสิบแปดลูกแม่บอ
ครับ ลูกแม่
อ่าลูกแม่
ลูกงาม
ครับพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นโซนเกตบ้านๆนะครับเด้อนี่
นั่นนี่ทับเรียบร้อยแล้วนี่ทับไทยบ้านนั่นแหละล่ะ
อ่าทับไทยบ้าน
บักแจ็คแค้นดุงบักแจ็คแค้นดุง
ทับแจ็คแคนดง
แจ็คแค้นดุง
อ่าทับแจ็คแคนดงแจ็คแคนดง คอกห้อยโดโซนี่แหละเนาะ ติดต่อได้อีกว่าล่ะพ่อ
โตได้โตได้คุยกันได้คุยได้มัดมือมือนี่
อ่า ครับผม
อืม มือนี่ว่าได้มัดมือละอืม
มื้อนี้ก็
เอามาหลายตัวโพดมันขายก็คือจังว่าละ
ครับผมเอาให้พี่น้องบ่ได้ซื้อขายอยู่นี่ก็ไปโทรไปสอบถามอยู่บ้านเนาะพ่อเนาะ
จังสั้นละมีคนนำไปเอาคือเก่า
ครับผมอ่าขอบคุณครับพ่อครับ
ครับผม
ครับ
สื่อพอพรครับ
พ่อพรเนาะ
ครับ
ครับบ้านใดเนาะ
บ้านหนองขำอำเภอระบือครับ
บอกน้องขามบลบือสารคามเบอร์โทรครับผม
ครับ ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด หกศูนย์สองเจ็ดเก้าห้าครับ
อ่าครับผมเบอร์โทรศัพท์มื้อนี้มาสองตัวเนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
ครับตัวแรกตัวน้อย
ตัวแรก เปิดไว้สามแปดห้าร้อยครับ
สามแปดหาร้อย
ครับ
มีสายเลือดใดครับ
กล้วยบ้านบ้านธรรมดาครับ
อ่าสายเลือดบ้านๆเดี๋ยวนะครับเด้อ
แสนสองห้าพันครับ
สายเลือดบ้านๆเคยวัดบ่อส่วนสูงสูงหลายปานใดพ่อ
ลูกท้องแท้ครับ
พ่อพรเคยวัดบ่อสูงหลายปานใด
บ่บ่ได้วัดครับ
อ่าบ่เคยวัดเนาะ
ผมเพิ่งมาเมื่อคืนนี่ครับ
อ่าร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบบวก บวกนะครับเด้อ
ตัวละร้อยสามสิบครับ ตัวนี้เกินครับ
พี่น้องก็ให้ความสนใจ
อืม
อ่ะสวัสดีครับ <laughs> ได้ยังครับได้ยัง
บ่กับบ่โง่ครับบ่ได้ว่าอย่างนี้ อืม
อ่าพี่น้องก็ให้ความสนใจนำอยู่นะครับ ราคานี่ต่อได้อีกบ่ครับ
ต่อได้บ่หลายครับตัวนี้
อ่าต่อได้เล็กน้อยเนาะ
แม่นครับ
ครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้เป็นจังไดอายุเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ประมาณสองปีครับ
สองปี สูงหลายปานใดครับ
ประมาณร้อยสามหกครับ
ประมาณร้อยสามหกเนาะประมาณเนาะครับพี่น้องสนใจก็ลองวัดขอวัดเมืองอีกเที่ยหนึ่งนี่สายเลือดจังไดบ้านๆที่กันติ
ครับ ลูกบักท้องแท้ครับ
ลูกท้องแท้มีเอกสารผสมมีหยังบ่
ครับ
มีอยู่เนาะ
ครับ
อ่าท้องแท้
บ่มีครับคมตัวครับ
อ่าเป็นโคมโตนะครับเด้อ
อยู่บ้านผมครับ
อ่าโคมโตท้องแท้เนาะ
ครับท้องแท้ขายใหญ่ครับหมอของของหมอบีดครับ
ครับผม อ่าพี่น้องก็สิฮู้ดีอยู่เดี๋ยวขอขอชมทั้งหลัง
แสนสองครับแสนสองห้าพัน
พี่น้องสนใจอยู่ครับแสนสองห้าพันครับนี่นะครับลูกทองแท้สองปีเป็นจังไดมีอาการเป็นสัตว์ขึ้นได้แล้วสิครับ
ครับเป็นสาวหน่อยอยู่ครับ
สาวน้อยอยู่เนาะ
ครับ
กินอาหารบ่
บัวครับธรรมชาติเลยครับ
หญ้าเฟียงนี่เนาะ
ครับ
เอามึงหน้าเขาจังหน่อยครับพี่น้อง
เบิ่งเลยครับ
อ่าอัตลักษณ์กับตาแต้มนะครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอ
งามครับ
อ่า
เอาได้พ่อ
นี่ตัวบักวินเนาะบักวินดูกใส่เนาะ
ครับมันเคว่าเป็นได้สักมีหรอครับ
ยังพี่น้องก็สิให้ความสนใจหลายอยู่ได้ครับเด้อ
ฮะแสนสองหมื่นห้าพันครับแมนเพิ่นต่อไปได้บ่เนี่ยเพิ่นให้ตลอดแสน
ห้วยห่างเล่าจอจนบ่ต้อง
ระหว่างนี้ก็ชมพี่น้องสนใจคุยกันอยู่
เพิ่นอยากซื้อเพิ่นก็สิซื้อเกินนี่แหละครับครับ
อ่าเทียบสองตัวนี้นะครับ
บอกว่าหรอกครับว่ายากหรอกของซื้อของขายครับครับครับ
พี่น้องสนใจอยู่อ่ะอ่ะพ่อขอบคุณครับคุยสวัสดีครับ
ครับ
ห้อยอย่างเนาะ
พ่อสถิตชัยโส
อ่าสถิตไปหายไปหลายงวดเลย
โอ้ยพ่อมาตุงวัดที่นี่
เดี๋ยวเราไม่ได้พ่อกัน
ได้ขายกล้วยแล้วก็เล่นว่าได้อ้อกที่
โอ เออบอกเป็นอย่างบอกเป็นอย่างครับ
ครับ พ่อได้ขายแล้ว
อ่า บอกเบอร์โทรพี่น้องเนี่ย
ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งเก้าหกหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ครับห้อยสถิต
กับบ้านโนนงามกุดลังครับ
มาจากกุดลังสารคามนะครับเนาะ
กุดลัง ครับ
เท่าไหร่นี่
ที่มาสุงนัดล่ะ
อ่าเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้แสนสองครับ
แสนสอง
แตอนลูกกันมันเป็นกล้วยลูกสองนี่
ควายลูกสอง
ถ้าพาเราที่หาเดือนแล้วมีใบพร้อมปังแปดริ้ว
สู ตอนนี้ท้องปังแปดเลี้ยว
ครับ
พันแล้วสี่ห้าเดือนแล้ว
พาเราครับที่เดือนหาเดือนแล้ว
อ่าพี่น้องควายลูกสองลูกสองค่าทองนี่เนาะ
แมนแมนครับ ตัวที่สอง
อ่าเป็นควายตัวที่สองค่าทองอยู่นี่นะครับเด้อ
ตัวแรกพ่อขายไปตัวลูกแม่
ตัวตัวแรกเป็นลูกแม่
แม่นครับ
อ่าตัวแรกขายไปแล้วลูกแม่
ครับราคาแสนเจ็ด
แม่เขานี่สายเลือดเรากอมาจะใส่เนี่ย
ไอ้ของไอ้ ลูกห้าแสนเนี่ย
อืมเป็นลูกห้าแสนทั้งร้อยเอ็ดเนาะ
ทางร้อยเอ็ด กล้วยตัวนี้ ครับกล้วยห้าแสนทางร้อยเอ็ด
ตอนนี้สูงเท่าไหร่
ร้อยสามสิบเจ็ดครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด ทรงคือสิหูดีเนาะสิเชื่องดีเนาะอยู่เนาะเนี่ย
โอ้โหอยู่กล้วยตัวนี้โอ้เพราะว่า
โอ้มายืนนิ่งๆเลยเนาะ
ครับ ผู้ที่เอาไปพัฒนาก็สามารถเฮ็ดได้
อ่านี่ครับพี่น้อง คันพี่น้องเสียไปพัฒนานี่ก็คือว่านิ่งแล้วเนาะ
ว่ากล้วยจริง
ผู้ใดมักสาย
ผิวมันก็ผิวพรรณก็ดีอยู่
มักสายประกวดไปพัฒนาลูกมาประกวดเนาะ
ครับ
อ่าผมจูงมาผมขอชมชมด้านข้างเนี่ย อ่าอ่า
ทางไหน
เอาเดี๋ยวพี่น้องชมด้านข้างนะครับเด้อร้อยสามสิบเจ็ดเนาะ
ครับ
เอายางให้ผมเมืองไทยนะครับ
ไปไปไป นี่แหละว่าเด้อเด้อว่าเดี๋ยวอยากตั้งไทยคุย
อ่าอ่านี่เด้อครับเด้อถ่าย เปิดไว้เท่าไหร่ก็
แสนสองครับแสนสอง
แสนสองอ่า
แล้วก็ ต่อรองได้อยู่ดอกดินน้อยอยู่
อันนี้ก็เว้ากันได้ต่อรองได้เนาะ
ครับ
แสนสอง มีตำหนิบางใดบ่
แต่ครับ
ตำหนิมีบางใดบ่
บ่ บ่บ่มีครับบ่มีครับตัวกระถอนบ่มี
อ่าขาทกขาถอนบ่มีหางบ่ดอกเนาะ
รับประกันนะว่าถ้าบ่ท้องคืนคืนกันได้ก็ได้
หางบ่ดอกคันบ่ท้องมีปัญหาก็คืนกันได้เนาะ
ครับบ่ ครับครับครับ
อืมอ่ะก็อ่างใหญ่โครงสร้างใหญ่
พอเหรียญกล้วยงามพอเหรียญงามมาแต่ใด
ครับพอสถิตควายงามเงินล้านอยู่แล้ว
ครับ
<laughs> นี่ได้ครับเด้อ นี่หรือสิไปเมืองชมอยู่ฟาร์มก็มีคือเก่าเนาะ
มีครับมีพี่น้องอยู่ไปไปเบิ่งกันได้อยู่กุนลังล่ะอยู่บ้านโนนงาม
อ่ามีแต่ ครับ ครับควายงามเกรดเงินล้านก็มี
ก็
เบิดไปมื้อนี้มีตัวเดียวนี่เตี้ย มีอีกบ่เนี่ย
พอพอมาเดี๋ยวนี้พอมาขายสามตัวแต่ขายไปแล้วสองตัวแล้ว
โอ้ขายไปแล้วเหลือตัวเดียวก็เบิดพอดีเนาะ
ครับ
อ่าครับขอให้เบิดเบิด
ครับครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อยู่ว่าปีนะครับเบอร์โทรกับศูนย์เก้าแปดสองสองเก้าเก้าศูนย์ห้าศูนย์ครับ
ครับห้อยยังก็
ห้อยเหลาครับ
ห้อยเหลาแล้วครับขาประจำครับโคมนี่เปิดไว้เท่าไหร่แล้วครับ
แสนห้าพันน่ะ
แสนห้าพันสูงหลายพันใดครับห้อย
สูงร้อยสามเจ็ดนะครับ
ร้อยสามสิบเจ็ดบ่
ครับ
แสนห้าพันนะครับลูกลูกสาวคือตัวใหญ่มีสายไหนครับเนี่ย
บ่มีสายกับพอคุ้มพอคุ้มฝูง
บ่มีสายเนาะ เกิดจากสายเลือดเป็นบ้านเขาให้ลูกจักตัวแล้วครับ
สองตัวครับ
ลูกสองนี่เตี่ยตัวที่สองหรือค่าท้อง
ครับ ใหญ่ตัวที่สองครับ
ท้องว่างบ่
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเลยครับเด้อ ลูกจักเดือนแล้วครับนี่คือ
ลูกได้หาเดือนครับ
โอ้ ลูกหาเดือน ราคาห้องนะครับเราต่อรองได้คือเก่า
ครับต่อรองได้ครับ
ลูกสองนะครับเด้อลูกตัวที่สองตัวเมีย อ่ะพี่น้องอาจสิบ่ได้รายละเอียดหลายเดี๋ยวไปชมตัวโคมต่อไปโคมนี่เท่าไหร่ครับเปิดไว้
แสนเจ็ดห้าพันครับ
แสนเจ็ดอ่าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ลูกตัวเมียคือกันนะครับเด้อ
นี่แหละครับพ่อด้วยกันนี่แหละ
พ่อเดียวกันเนาะ
แม่ครับ
อ่าลูกพ่อเดียวกัน อ่าชมลูกเขาก่อนนะครับเด้อ พ่อเดียวกันพ่อบ้านๆคุ้มฝูง ตัวนี้สูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสี่สิบสามครับ
โอ้อ่างใหญ่เนาะท้องบ่เนี่ย
บอกครับนี่ล้อผสมกันนะครับล้อผสมเดี๋ยว
โอ้พี่
เดี๋ยวผสมตัวดีครับนะ
พี่น้องครับบ่บ่บ่ท่านได้ท้องแต่ว่าอ่างเขานี่ใหญ่ครับเนาะ
แม่นครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสี่สิบสาม
สี่สิบสาม
ครับ
อ่าพี่น้องครับร้อยสี่สิบสามเลยครับเด้ออยู่ในราคาแสนเจ็ดให้ลูกจักตัวแล้ว
ตัวนี้ลูกสองตัวกันครับ
ลูกสองคือกันอ่าไปชมหน้าด้านหน้าครับพี่น้อง
ครับ
นี่
อ่างไงครับไง
อ่างใหญ่ครับ
ประกันตำหนิเลยครับ
อ่าประกันตำหนิ โอ้ นี่นะครับเด้อราคาตอนนี้ก็แสนเจ็ด ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็สิสองแสนครับก็ถือว่าปรับตัวลงนิดหน่อยครับผมพี่น้อง
แล้วก็มันเซิงพอคุ้มฝูงเจ้าของเลยว่าเจียวออกเซิงตัวดีๆไหมครับบัดนี้ไหม
ฮะ
มันขึ้นได้หนึ่งแล้วยังบัดนี้ผสมมาทัน
ครับอาจสิบ่ได้ยินเสียงบันไดนะครับขึ้นเที่ยนึงแล้วเนาะแต่ผสมบ่ทันเนาะ
ครับ
อ่าครับพี่น้อง โอ้อ่างใหญ่ดี นี่ลูกสาว อ่าครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปชมต่อไปอีกอ่าขอบคุณคุณครับให้เราครับ
ครับ